คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาสนับสนุนหรือชักชวนให้ใช้เงินจริงในการเล่นเกม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend หกสิบสี่ ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี โคนี่โซดาตัวร้ายของ KORNSUS แล้วในตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะอพอลโลแห่งโคโลโบ มหาศึกคนชนเทพซีซั่นสาม ผมต้องขอเกริ่น story ของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะ มันเกือบจะเป็น Ranger ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม LINE Rangers แล้ว ถ้าวงการเกม LINE Rangers ไม่เขียนความสามารถมันผิดนะเว้ย คือมันจะกลายเป็น Ranger ที่มี damage พิษที่รุนแรงมากที่สุดแบบ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วโอ้โหถ้าเกิดใส่เกียร์ดาบราชาจระเข้กับมันนี่ผมไม่รู้จะแรงทะลุโลกขนาดไหน แต่ว่าวงการเกม LINE Rangers เนี่ย เขาทำให้กรไว้แสบจัดเลยเพื่อน คือผมเนี่ยนะไปเปิดหา Ranger ตัวนี้ จนผมเนี่ยได้ Ranger ซ้ำมาประมาณ ห้า ตัว แล้ววงการเกม LINE Rangers ดันเปลี่ยนความสามารถกลับไป โอ้โห แสบจัด เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทางบ้านได้ดูความสามารถของมันในปัจจุบันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการเอา Ranger ตัวนี้ปลดล็อกพรสวรรค์ตันก่อนเลยละกัน แล้วในตอนนี้ Ranger ตัวอพอลโลของผมเนี่ยก็ได้กลายเป็นร่าง HyperMAX พร้อมกับปลดล็อกพรสวรรค์ตันแล้วเว้ย เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะ ความสามารถแรกเป็นการเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มการต้านทักษะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยทนทานต่อ skill มากขึ้น จ่าย skill แม่นขึ้น และก็โจมตีธรรมดาได้รวดเร็วมากขึ้นนะ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมัน ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วผมเนี่ยนะก็ได้ทำการใส่เกียร์ดาบให้กับมันไปทำให้มันเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นอีกพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะ บอกเลยว่ารู้เรื่อง แต่ผมเนี่ยเสียดายนะที่วงการเกม LINE Rangers แกแก้ความสามารถไปอ่ะ จากตอนแรกหูยจะกลายเป็นม้ามืดของวงการเกม LINE Rangers แล้วความเสียหาย สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิกลายเป็น หนึ่งครั้งทวนๆ โอ้โห รู้เรื่องว่ะ แต่ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่ากลับคืนบ้านเก่า แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ ลอบสังหารนะ เมื่อเราปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปเนี่ยจะเก็บ Ranger ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัวนะ แต่ว่ามันติดไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นลอบสังหารแบบธรรมดา แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้เนี่ยผมจะแนะนำเป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวเป็นต่อต้านนะ ถ้าเราโดน skill หยุดห้าวิเนี่ย Ranger ตัวนี้จะไม่มีทางโดนเว้ยเพื่อน แล้วส่วนค่าพลังของ Ranger ตัวนี้ พลังโจมตีกายหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสำหรับผมผมมองว่ามันมันยังน้อยนะสำหรับทางด้าน patch นี้แล้วพลังชีวิตเนี่ยสี่ล้านหกแสนเท่านั้นคือแม่งบางเฉียบ บางมากๆนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ ระยะโจมตีสองร้อยสามสิบจุด โอ้โห คือ Ranger เกือบทุกตัวในเกม ถ้ายิ่งเป็นลีกสูงๆเนี่ย ทุกตัวแทบจะจ่าย skill โดน Ranger ตัวนี้หมดเลย ผมผมพูดตรงๆเลยนะ แค่อ่านค่าพลังเนี่ยก็รู้เลยว่ามันยืนยากมาก แต่ว่ามันมันแลกมาด้วยแร่ที่ค่อนข้างน้อยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แร่เอง แล้วส่วนพรสวรรค์ของ Ranger ตัวนี้ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยมีโอกาสระดับหนึ่งที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตีปกติครบสามครั้ง โอ้โห นี่มันยอนออกธนูดูดเลือด แล้วส่วนค่าพลังพรสวรรค์ขั้นที่สอง อัตราการหลบหลีก skill เนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิตเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีกายเพิ่มอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาลองดูกันสิว่า Ranger ตัวเนี้ยมันจะจี๊ดจ๊าดมากขนาดไหน ด่านที่ผมเล็งเอาไว้เอาไว้จะเช็คของก็เป็นทางด้านด่าน สี่ร้อยหก นะ เดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มการเล่นของ Ranger ตัวนี้เลยว่าการไล่ skill ของมันเนี่ยเร็วไหมจ่าย skill จะลึกหรือเปล่า คือผมว่าหลายคนเปิดได้อะโอ้โหแลเก้าสิบเก้าอย่างถูกเลย Ranger ตัวนี้นะ มาเรามารอดู skill ของมันกัน นี่ควักธนู โอ้ย ดูดูทรงใน พี วี พี น่าจะสั่งง่องว่ะเพื่อน โอ้สำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้จี๊ดนะ แต่ว่า skill มันสวยนะ โอเค สไตล์การเล่นของมันเนี่ยประมาณนี้ คือมันมีธนูแต่ว่ามันจะเอาตัวไปเปลืองตัวทำไมวะ ทำไมวงการเกม Ranger ไม่ทำแบบ skill จ่ายธนูยิงเปี้ยงๆออกมาวะ ผมก็งงเหมือนกันนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารอดูระยะ skill ในด่านที่ สี่ร้อยสิบสอง เลยละกัน ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสไตล์ในการเล่นประมาณไหน skill อะลึกขนาดไหนดีกว่ามา เพราะว่าบอสด่านนี้เนี่ยมันจะออกห่างกันค่อนข้างเยอะ โอเคครับตอนนี้ ก่อนสุดตั้งใจดูจัด โอ้โห skill ไม่จะมีความลึกเลยว่ะเพื่อน จะไหวหรือเปล่าว่า Ranger ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปรอดูในโหมด พี วี พี สนามจริงดีกว่า collabo Ranger ในรอบนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าจินซีฮ่องเต้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถเล่นได้ตัวเดียว ส่วนตัวอื่นผมมองยังเฉยๆอยู่อ่ะเพื่อน ใน collabo เออ Spy Family นะ คือมีทั้งยอทั้งอาเนียทั้งบอลนะที่แข็งแกร่งอ่ะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้ มันจะเป็นม้ามืดของวงการเกม LINE Rangers ได้หรือเปล่า ผมเอาไปซัดในสนามจริงเลยเพื่อนบนลีกตำนานนะ แล้วในตอนนี้ลีกที่ผมเล่นอยู่อ่ะ คือมันเป็น สองร้อย คนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลก แต่ว่าอันดับที่ผมกดอยู่เนี่ย คือ สองร้อย ทีม คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเกม LINE Rangers มากกว่า เดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มการเล่นของ Ranger ตัวนี้เลยดีกว่าว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วในเกมนี้เลเวล Legend เก้าสิบเก้า ใกล้จะโดนผมยัดเยียดแล้วอ่ะเพื่อน โดนไหมแค่นั้นแหละอือหือทีไปก่อนโคตรแรง ไอเทมไม่ต้องใช้ด้วย กินคะแนนท่วมๆว่างานนี้ เลเวล Legend เก้าสิบเก้า โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าผมจะเอา Ranger ตัวนี้ไปด้วยก็ตาม หรือว่ามันจะเล่นดีวะ เดี๋ยวผมเอามันไปฉายเดี่ยวดีกว่าวะ คือในตอนนี้ผมเนี่ยมี Ranger ตัวหนึ่งที่ดับเอาไว้นะ โอเค เรามารอดู โอ้โห บาวช้าง ผมคิดในใจเลยนะ ถ้า Ranger ตัวนี้เจอกับบาวช้าง ผมว่าน่าจะไม่รอดว่ะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูฟอร์มการเล่นของ Ranger ตัวนี้อีกทีเผื่อมันไหวนะ แต่ผมมองภาพที่ว่ามันจะไหวกับช้างไหม อุ้ย เอาเรื่อง โอเคครับ Ranger ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถโจมตีทะลุ buff อมตะได้นะ ผมว่าถ้าเกิดใครที่ได้มาเนี่ยน่าจะใช้เอาไปเล่นในในด่านเอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวเลย แต่ถ้าถามว่ามันถึกไหม สำหรับผมผมมองว่ามันถึกนะเว้ย ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวทางบ้านรอดูแล้วกัน เอช พี มันสี่ล้าน แต่ทำไมมันแลดูยืนได้นานจังวะ คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับไอตัวฮาเดสที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าฮาเดสอะยืนไม่ค่อยไหวเว้ย แต่ว่า Ranger ตัวนี้มันยังยืนชนได้นานกว่าฮาเดสเลยว่ะ อาจจะเป็นเพราะพรสวรรค์ที่ตันก็ได้นะ เพราะว่ามันให้ค่า เอช พี เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่ไหวกับช้างอยู่ดีว่ะ ช้างอันนี้คือพรสวรรค์ขั้นศูนย์นะ แต่ว่าเลเวลเนี่ย เอ่อเป็นร่างเก้าดาว max ทำให้ในเกมนี้ผลลัพธ์เนี่ยทางบ้านก็น่าจะรู้กันดี โอ้โห เรียบร้อย ดูทรง โอเคครับ Ranger ตัวนี้โดน Ranger ตัวบาวช้างยัดเยียดความพ่ายแพ้นะ ผมว่าผมเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของต่อใน พี วี พี ทีมเต็มอีกดีกว่านะ ในเกมนี้ผมเจอกับจับคู่ซ่อนเลนซะด้วยดิ ผมว่ามันน่าจะตึงมือน่าดูอะเพราะช่วงนี้ผมยอมรับเลยว่าผมโคตรแพ้ทางจับคู่ซ่อนเลนนะ เวลาที่ผมชนะอะไรมาง่ายๆเนี่ยวงการเกม LINE Rangers จะส่งต่อมาให้ผมเจอตลอดเลย แล้วในเกมนี้KORNSUS จะสามารถทำได้หรือเปล่านะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดมาด้วยไอเทมพัด แต่ว่าผมเนี่ย ต้องกดคุ้มโล่อะแล้วก็ทำการพัดสวนนะ โอ้โห งานนี้อัดบ้านตึงๆดิ แล้วผมก็กดใช้ไอเทมแช่แข็ง อุ้ย มากดโล่ตึงจัดแต่ว่าผมตามด้วยลูกไฟเพื่อปิด damage ทำให้ในเกมนี้เนี่ย ผมสามารถเอาชนะเลเวล Legend เก้าสิบ ได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ยังมองไม่เห็นถึง สไตล์ในการเล่นของอพอลโลนะ ก็สำหรับทางด้าน Ranger ตัวอพอลโลเนี่ยทางบ้านให้คะแนนมันเท่าไหร่เต็ม สิบ คะแนน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะผมยังมองว่า Ranger ตัวนี้มันยังโบโบอยู่ในใจของผมนะ แต่ว่า Ranger ตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวเนี่ยนิโคลัสเทสลานะสำหรับทางบ้านคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามช่องใหม่ของ KORNSUS เนี่ยอย่าลืมกดติดตาม เพราะผมเชื่อเลยว่าทางบ้านหลายคนน่าจะเกลือแล้วก็ได้รับเทสลามาอยู่ในการครอบครองกันลืมเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีวิวแบบเกียร์สุดๆลีกที่แข็งแกร่งที่สุดอะถ้า Ranger พวกนี้มันสามารถผ่านไปได้นะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากตัว meta เว้ยแต่ส่วนตัวผมยังมองว่ามันค่อนข้างยากอยู่สำหรับทางด้าน Ranger ตัวเทสลาแต่ว่าผมชอบ skill buff ของมันนะ เพราะว่ามันให้ทั้งต้าน skill ทั้งหลบ skill โอ้โหพลังชีวิตอีก มันทำให้ Ranger ของเราเนี่ยถึกจัดๆเลย แต่เสียดายเลยผมได้มันซ้ำน้อยเกินไปนะ ถ้าเกิดผมได้มันซ้ำเยอะๆเนี่ยจี๊ดจ๊าดแน่นอนเลยว่ะ Ranger ตัวนี้ ผมว่า collabo Ranger ในรอบนี้นะ ถ้าเกิดใครที่ได้จินซีแล้วก็สามารถพักไปลั่นตู้เกียร์ได้เลย ตู้เกียร์ผมมองว่าเกียร์สวยเว้ย โอ้โหไม้เท้าของเบลเซียบัฟเอามาใส่ให้กับ Ranger ตัวยอนี่น่าจะเปรี้ยวน่าดูนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอ จัดสักหน่อยละกัน สักสองทีก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ทางบ้านคิดว่าผมจะได้แปดดาวกี่ชิ้นแค่นั้นแหละ เปิด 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 โอ้ เรียบร้อยตามสไตล์ KORNSUS ว่ะเพื่อน ขออีกทิ้ง รอบนี้ข้ามทีเผลอให้รู้จัก ข้ามทีเผลอ เรียบร้อยครับเพื่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม